สวัสดีครับมาพบกับช่องเสือหลายลาซานครับผมมื้อนี้สิพาไป ชม ไอ้ตั๊กแตนปลาทังกาพ่อใหญ่บุญเกิดนี่เจ้าของเขาเลี้ยงนี่ครับผม
ครับสวัสดีครับ
สิพาไปเบิ่งครับผม มานี่ครับ ปลาทังกาตั๊กแตนเลยครับ
มันชัดบ่ล่ะมันอันนี้บ่ล่ะ
จักเดือนเราปลา
โอ้ย10กว่ามื้อจน
10 กว่ามื้อนะนี่
มันเมื่อกี้เดือนมันก็ใหญ่แล้ว
อายุ10 กว่ามื้อเด้อนี่มันกินหยังกิ
หญ้าทุกชนิด
นหญ้าทุกชนิดบ่
แม่นใบกล้วยก็กินนี่มันกินใบกล้วยอยู่ แต่มันกินใบกล้วยให้มัน
เลี้ยงรอบ
เฮ้ยทั้งปียังหลาย
เขาขายกิโลเท่าไหร่อยู่เขตนี่
300
300บ่ ครับให้เบิ่งเด้อพี่น้อง อู้หลายอยู่ครับ อายุเดือนหนึ่งวันนี้
มันสั่นหอเดือน
จักมือ
เนาะ10กว่าหมื่นตัว
อายุ10 กว่ามือเด้อครับพี่น้องเบิ่งว่า10 มือ
มัน
ปลาทังกาบ่นี่ โอ้แน่นอนของเพิ่นนี่ดีว่ะเดี๋ยวเบิ่งมุมใหม่ครับเดี๋ยวมุมนี้ แดดมันนั่นนี่
แต่มันใหญ่กว่านี้เนี่ยนี่หญ้านี่
นี่ครับ อายุ
ประมาณ15มื้อนี่แหละ
15 มือครับผมพี่น้อง
ประมาณนั้นแหละเพราะว่า มัน
ครับผมเอาไว้พอกันคลิปหน้าด้วยครับผม มีอย่างสิทายไปสั่นแหละไปแล้วครับสวัสดีครับ